มาวันนี้พามาชมการเพ้นท์ลายไม้ แก้วร้านกาแฟดังแก้วที่ 2 นะครับ หลังจากที่ทำไปแล้วแก้วหนึ่งเมื่อวานนะฮะอันนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับตัวนี้จะเป็นโทนที่อ่อนกว่าเมื่อวานนะฮะเมื่อวานเป็นสีในโทนเข้มครับ ส่วนวันนี้ผมใช้สีลายไม้ Freehand ในโทนของสักทองนะครับในการทำงาน นะฮะโดยการใช้สีน้ำตาล 2 บวกกับสี เหลืองของสักทองนะฮะของเราในการทำงานนะครับ ก็จะได้งานประมาณนี้นะฮะการทำงานก็เหมือนกันกับเมื่อวานนะแต่ว่าวันนี้ ดูฮะ ปากแก้วกับก้นแก้วจะ ปล่อยสีไว้ไม่ได้พ่นสีเหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมพ่นสีดำนะฮะ วันนี้เอาเป็นสีสเตนเลสนี่แหละนะเราแกะออกมา ก็จะได้งานประมาณนี้ครับผมสำหรับท่านที่สนใจสั่งสีเรียนรู้การทำงานฮะ 061525 682 ครับเป็นทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์ ID ทักมาครับผม